ถ้าเป็นกลางสัปดาห์ก็ตี 2ตี 3เนี่ย มันต้องทำงานดึกต้องเลิกเช้านะ เราก็บอกโอ้ยได้สบายมากครับพี่โยงก็พูดมาคำเดียวบอกโอเค งั้นพรุ่งนี้เจอกันตอน2 ทุ่ม ปรากฏ พี่โยงพอพาไปปุ๊บนั่งปุ๊บพี่โยงสั่งเลยบอกไปซื้อผัดซีอิ๊ว <laughs> ไปซื้อผัดซีอิ๊วมาเลี้ยง พนักงานในแผนกต่างประเทศ นะก็ ผมก็ไปซื้อผัดซีอิ๊ว ที่คลองเตย ก็จะมีรุ่นพี่คนหนึ่ง พาไปตัวดำๆ ก็พี่เขาก็พาไปซื้อผัดซีอิ๊ว ขากลับเดินเดินกลับมาเนี่ยผมคิด ไอ้พี่คนนี้นี่แม่งเด็กส่งกาแฟแน่เลย ผมก็ถามว่าเฮ้ยมึงทำงานที่นี่นานยังวะไอ้สัตว์เขาก็เลยบอกว่าอ๋อเปล่ามาทำงานแผนกเนี้ยได้ปีนึงแล้ว นามปากกาแจ็คกี้ไอ้เหี้ยแม่งผมนี่แทบผัดซีอิ๊วตกจากมือก็นั่นคืองานแรก ไปซื้อผัดซีอิ๊วเสร็จวันนั้นก็แปลข่าวเลย